มีบ่มีบ่บ่มีก็กลับ
เออ เนี่ยไปทางไหน
ไปเบิ่งพูนตาเอ้ย ไปเบิ่งทางพูนนะทางบ้านตะเหลิมอ่ะ ไปเถอะ ลองเบิ่งอยู่พูนทางพูน ทางนี้บ่มีเนาะ
ไปกับครูฟังปุ่น
อืม ฮะ
ครูฟังปุ่น
ไป ไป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  โอ้ย ขาบเต้นเพราะว่าในยาง ภาพก็เต้นแน่เด้อยายก็เดินสะดุด
ตามองทางเลยเด้อ
ตาบ่ได้มองทางแล้วมองกล้อง โอ้ แดดยามบ่ายพี่น้อง
แดดดีจังเลย หรือมันอยู่ใต้ทางเหรอวะ
บ่มีหรอก ไปขึ้นไปขอบพุ่นละ บ่ได้ก็บ่กินตัวไปกินตำส้ม บักฮุ่งตัวเนาะ บ่มีปูก็ไปกินตำส้มบักฮุ่งตัวเนาะ
ผมส้มปกติ
บักฮุ่งบักฮุ่ง
บักฮูก็คือบักกอ อันบักกอก็คือบักกะเต้
เออนี่ไปทางนี้ผมมีกะขึ้นโลด
นั่งทาง
กินยากกินซ่าแทะ
นั่งทางเป็นเยอะทางเยอะแล้ว
กินยากกินซาจังเลยหีไทย นี่เขาว่าไทยเนาะ นี่นี่ตานี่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 เจอแล้ว ขุดเออ นั่นแหละยกเอาโลด
โอ้โหงูตีพ่อวางไงเว้ย
เออ
หนาหนึ่ง
ขุด เจอบ่
เอ้าขุดเสียมกับขุดผิดทางเนาะ
ลังหูมันหายเด้อ อุตส่าห์เจอ ดินก็เหนียว เฮ้อเฮ้อ ได้ยัง
อืมตัวใหญ่เออเออ
โอ
เออเออ้เออเออเออ
ปูกัดปูกัด
ปูกัดมือปูน้อยหนีบมือพี่
เออ ปูกัดใส่
ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวล่างก่อน
<laughs> มนออกลอก มีแต่ขี้ตม
นี่
แง่ไหน
อืม
เออเอาเอาเอา ปาด
เดี๋ยวแล้วตัวแม่ซ้ำ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวแม่เตะ
อืม มันแต่แล้วนี่มันจวดจวดโอ้นี่อีกอันนึง
เออ ไป เออขุดเข้าไป ยายกลางลมให้
ใส่ละตัวมันไปใส่ละ
ใส่ละใส่ละ หาดู ดินเหนียวเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวอืม
ไหน โอ้ปู
ตามที่ตัวรถ
<laughs> เอ๊ะ สมัยตัวใหญ่เนาะ
ได้สี่ตัวเด้ นี่
เออ
เออ
ได้อีกได้อีก
อันนี้แม่เว้ย อืม
กลางร่มพุ่นนะ
ได้ละตัวมัน
ใช่ละ
มีการโค้งสไลด์โค้งนะเพื่อน
เออ อยู่ปะ
อยู่ไหม โอ้มาทั่ว
ออกมาออกมาปู
ตัวใหญ่เติบ
ไหน โอ้ ตัวใหญ่เติบอืมล่างล่างล่าง
กำลังงาม เอาน้ำใส่คุเป็นหยังล่ะจักหน่อย
อืม บ่ต้องเอาใส่
มันตายออก
เออไม่ต้องเอาใส่ดอกใส่มันก็ตายตัวใส่น้ำ
ร่องนั้นบ่มีติใส่แตน เราเบิ้งร่องนี่ใส่เบิ้งร่องนั้น
เออ มี
เดี๋ยวยัง
ยังบ่มียังบ่เห็น
ไม่เห็นหรือยังบ่เบิ้ง
ยังบ่เห็น
นี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยว
เนี่ยมันอยู่ทางนี้หาทางนี้ หาช่องนี้
นี่มันอยู่ใต้ฟางนี่บ่วะ
เออลองเลิกดู
ลองเลิกเบิ่งดู คือเก่า
อืม คือเก่า
คือเก่า
นี่ดูนี่ดูเดี๋ยว โอ้หูน้อยเนาะ พอหรือยังตา
พอไหนเนาะ
มัน บ่มีหรอกมั้ง
เบิ่งให้มันตลอดนี่ก่อนตัว หูหน่อยหูใหญ่เป็นตะปู หูมันอั้นเนาะจังได ปูมันยังอั้นหูมันอยู่อยู่ ถึงหนหูจริงๆแน่เว้ย
ปูจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงคุณตานั่นไง
เสียงคุณตาคุณยาย
กำลังจะมาขุดปู ปูอยู่ไหน หากินยากปานนี้ติเนาะ เออ ตาเอ้ย
อ่ะ ไปเลย ผ่านหูจ่อย
ไปหาวิ่งมองอื่นเถอะปะ มันบ่มีดอกมองนี่
ที่ไป
มันมันน้ำมันยังบ่แห้ง โอ้อันนี้ต้นมะขาม พี่น้อง นี่ต้นมะขามใหญ่
โอ้สาวว่าอยู่เขียนธนาคารเพื่อนก็ทำ
เออ รถจอดไว้ใต้ต้นมะขาม เอ้ยยายขึ้นคู่คณาก่อนเด้อ
อืมจริงป่ะ
โอ้ยนี่เขา อู้ โอ้
บนที่มีน้ำบ่
ย นี่
บ่เลยล้างตีนนะ
อ่าน ขึ้นแหละขึ้นขึ้นขึ้นตา บ่มีดอก เก็บมะขามไปตำ ขึ้นดีกว่า
มีหมองล่างตีนไหมบ่
ไป เดี๋ยวไปหามองใหม่
มันมีน้ำล้างตีนด้วย
วันนี้ข้าวก็ยังบ่เกี่ยวเลย โอ้ย หาปูก็บ่พอได้กินโอ้ยในต้นมะขามใหญ่ ขอหวยนี่บ่ให้โชคให้ลาภหน่อยเด้อต้นมะขามใหญ่นี่ เจ้าแม่มะขามพุ่นน่ะ เออต้นมะขามบักใหญ่อยู่ปวก ขอโชคขอลาภเด้ ขอลาภก็อย่างยังไปซื้อเอาตัวพุ่นว่า สูอยากกินก็ไปซื้อเอาทั่วลาบจะเอาปันใดวะ ถุงละแปดสิบบาท ลาบก้อยต้มขม ถุงละแปดสิบบาทหนึ่ง พอเนาะตาเนาะ มามาขุดปู
เอา ขุดเปลี่ยนตา
เอ้ย ขุดปูเด้อ
เออ
ไหนละลุงอุ้ง เจ้ย ขุดปูก่อนนะ โอ้นี่ได้แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่ปะ
ฮ่าฮ่า จิลีจิลีไอจิลี
โอ้ยตัวปูเนาะ
โอ้ยตัวปูนี่เนาะ เนี่ย หาลูกไงโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ลูกไงลูกไง เลย โอ้ยลูกใหญ่เว้ย ดูบ่
บ่ถึงง่ายๆหรอกยายเอ้ย
โอ้ยบ่ได้ขุดหลายปีแล้วเนาะ อืม
หัดขุดปู
โอ้เจอแล้วตา
อืม
ตัวเมีย
อืมตัวใหญ่ป่ะ
อู้ตัวบักใหญ่เลย
อืม
ตัวบักใหญ่เล
อืม
ย นี่ตัวเมียตัวเมีย
เออ ได้จังซี่เพราะว่าเนาะอืม
นี่เว้ย ตัวใหญ่นะเนี่ยเป็นตัวเมียพร้อม
อืมได้จังซี่จักสิบตัวอืม
พี่ตัง
อืม
อืมเดี๋ยวหารูใหญ่ๆมัน นี่ตา รูใหญ่ๆกันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา มองหารูใหญ่ๆมันก่อน เอ๊ะ โอ้ยหมดแล้วเว้ยยังโอ้ยโอ้ยยังวะ
บ่เอามือจกเอาอะ
กรอบแท้ โอ้ยเนาะ อี ไอ้พวกถัง เออ หารูใหญ่ๆก่อน
นี่นี่นี่
ไป
นี่
รูใหญ่ไหม
ขุดโลดนี่ทำนี่กับตัวใหญ่เติบเลย
เออไป โอ้หลายรู หลายรูเยอะ โอ้ยโอ้
ทางมัน ตัวน้อยๆหลายๆตัวมันก็พอกิน
ไปละ
กลัวมันสั่นเว้ยมันเหนื่อย
นี่ โอ้ย ไปแล้ว
มายายมามา
ละ โอ้ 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 ยายมาตัดเว้ย
มา
จัดพุดเลย
อืม
พอยังเนาะ
อืมพอแล้ว
ว้ายพอแล้ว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 